ขอเจริญพรธรรมะเช้าวันนี้ ถ้าเรามีสติ อยู่เราจะเห็นจิต มันแอบสร้างภพตลอดเวลา อย่างพอเราหัดภาวนาเนี่ยเราก็จะเห็นทันทีที่คิดเรื่องการปฏิบัติ จิตก็สร้างภพของนักปฏิบัติขึ้นมา อะไรขึ้นมาเนี่ยแต่งขึ้นมาตลอดเวลา จิตมันไปสร้างภพขึ้นมามันก็เคยชิน ที่จะสร้างภพ ตัวที่มันเคยชินเรียกว่า ตัวอนุสัย อยู่ในสันดาน เลยที่จะต้องสร้างภพเมื่อคิดถึงการปฏิบัติก็สร้างภพขึ้นมา ตัวนี้เรียกว่าภวาส ภวาสวะ เป็นภพของนักปฏิบัติเลย ก็เป็นภพอันหนึ่ง เป็นอาสวะกิเลส จิตไปแต่งภพขึ้นมา แล้วก็ ไปแช่อยู่ในภพอันนั้นนิ่งๆเนียนๆเฉยๆตัวนี้ กลัวจะเข้าใจได้กลัวจะเข้าใจได้นี่ไม่ใช่ง่ายเลยนะ แค่คง แค่จงใจปฏิบัติจิตก็สร้างภพมาแล้ว ถามว่าไม่สร้างภพได้ไหม ไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้สร้างภพอะไรเลยเวลาเราคิดถึงการปฏิบัติแล้วเราไม่สร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง เราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ปฏิบัติจิตใจมันจะว่างๆ เราจะกลัวจิตใจมันว่างๆเราจะกลัวเราจะหน หุ่นพันแล่นลงไปในความว่าง กลัวจะหลุดลงไปในความเออไม่มีอะไรเรา ต้องมีอะไรเอาไว้เกาะสักอย่างหนึ่งคือเกาะในรูปภพอันหนึ่งของนักปฏิบัติถ้าเราภาวนาไปเรื่อยๆเราจะเห็นจิตไปสร้างโลกหนึ่ง แล้วเข้าไปอยู่ อยู่อย่างนั้น แล้วก็ออกมาไม่ได้ ทำอะไรก็เป็นการสร้างโลกขึ้นมา แล้วอีกโลกหนึ่งบางทีก็เปลี่ยนโลกของกามบางทีก็เป็นโลกของสมาธิรูปฌานอรูปฌานล้วนแต่เป็นภพทั้งนั้น เป็นภพที่สร้างขึ้นมาจากการที่จิต มันเข้าไปเสวยภพโน่นภพนี่อยู่เรื่อยๆเออไม่เสวยภพก็ไม่ได้ เออมันมี ภวภาคานุสัยเนี่ยนั้น มีสันดานที่จะสร้างภพมัน พอใจในภพมันคิดอยู่ในภพ เมื่อติดใจอยู่ในภพมันก็ปล่อยวางไม่ได้จนกว่าเราจะเห็น เลยว่าภพทั้งนั้นที่จิตใจสร้างขึ้นมา มันก็นำทุกข์มาให้ทั้งสิ้น เป็นภาวะของจิตทั้งสิ้น เราก็ค่อยๆภาวนาค่อยๆสังเกต ไปแต่ละวัน ว่าเรา ไม่ได้รู้แจ้งแทงตลอดทีเดียวทั้งธรรมะ ทั้งหมดหรอกค่อยๆดูค่อยๆเห็นไป อย่างทีแรกกิเลสมันแรงใจมันทนไม่ไหวแล้ว มัน เอ่อ <coughs> ความชั่วกำลังจะล้นออกมาทางกายทางวาจาทางศีลมีสติรู้ทันเข้าไปพอกิเลสหยาบๆไม่เกิดอาสวะมันก็ เป็นกิเลสที่ ย้อมใจเป็นกิเลสที่ย้อมอยู่ในใจของเราแต่ยังไม่ล้นออกมาทางกายทางวาจา เราก็รู้ทันเอาโดยเฉพาะนักปฏิบัติมันติดในภพภพของนักปฏิบัติชอบทำตัวเองชอบทำจิตใจ ตัวเองให้มันไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดา ต้องมีอะไรที่เกินปกตินิ่งๆซึมๆ ทื่อๆอยู่อะไรอย่างนี้ ให้รู้ทันลงไปกำลังคิดอยู่ในภพอาสวะทั้งหลายมันก็ มีความแปลก มีมันห่อหุ้มจิตอยู่ เวลาจิตมันไปดูรูปอาสวะมันก็ไปห่อหุ้มจิตก็ดูรูปเวลาจิตไปฟังเสียงอาสวะมันก็ห่อหุ้มด้วยจิต ที่ฟังเสียงเวลาคิดอาสวะ ก็ห่อหุ้มด้วยจิตไป เอ่อไปคิดอีก ถ้าเราภาวนาตอนนี้ที่อริยมรรคเกิดอริยมรรคมัน ก็จะแหวกอาสวะออกจิตใจมันก็ เป็นอิสระชั่วคราว ในชั้นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีในชั้นสูงสุดเนี่ยจิตก็จะหลุดพ้น ความประหลาดมันก็อยู่ตรงที่ว่า จิตพ้นจากอาสวะกิเลส ไม่ใช่เพราะเราทำลายอาสวะได้แต่จิตหลุดพ้นเนี่ยจากอาสวะกิเลสได้เพราะความเพราะเราล้างอวิชชาได้อวิชชาเป็นปัจจัย ให้เกิดอาสวะแล้วอาสวะก็เข้ามาห่อหุ้มเลี้ยงอวิชชาไว้ ระหว่างอาสวะนี่ กับอวิชชามันเกื้อกูลกันเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกันเวลาเราภาวนาจิตจะหลุดพ้นออกจากภาวนาได้พระไตรปิฎกบก พระไตรปิฎกพูดชัดเจนจิตหลุดพ้นจากอาสวะเพราะความไม่ถือมั่นไม่ถือมั่นในอะไร ก็ในรูปในนามในกายในใจของเรานั่นเอง วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ เดี๋ยววันหน้าก็จะมาพูดถึงภาวนาใหม่เนาะ ให้ญาติโยมเข้าอกเข้าใจ อย่าลืมติดตามกด ซับสไครบ์ อาตมาเพื่อเป็นกำลังใจด้วย ก็ขอเจริญพร อายุวรรณะสุขะพละ คิดสิ่งใดขอ ขอให้สมดังปรารถนานะญาติโยมทั้งหลาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ขอเจริญพร